แล้วโยเซฟอดกลั้นตนเองต่อหน้าบรรดาผู้ที่ยืนอยู่กับท่านต่อไปอีกไม่ได้และท่านก็ร้องว่า จงทำให้ทุกคนออกไปเสียจากเราเถิดและไม่มีผู้ใดยืนอยู่กับท่านขณะที่โยเซฟเปิดเผยตัวเองแก่พี่น้องของท่าน และท่านร้องไห้เสียงดังและคนอียิปต์ทั้งหลายและคนในสำนักพระราชวังของฟาโรห์ก็ได้ยิน และโยเซฟกล่าวแก่พวกพี่น้องของตนว่า เราคือโยเซฟบิดาของเรายังมีชีวิตอยู่หรือ และพวกพี่น้องของท่านไม่สามารถตอบท่านได้เพราะพวกเขาตกใจที่เผชิญหน้ากับท่าน และโยเซฟกล่าวแก่พวกพี่น้องของตนว่าจงเข้ามาใกล้ข้าพเจ้าเถิดข้าพเจ้าขอร้องพวกท่านและพวกเขาก็เข้ามาใกล้และท่านกล่าวว่าข้าพเจ้าคือโยเซฟน้องชายของพวกพี่ที่พวกพี่ได้ขายมายังอียิปต์ เพราะฉะนั้นบัดนี้อย่าเสียใจไปเลยและอย่าโกรธตัวเองที่พวกพี่ได้ขายข้าพเจ้ามาที่นี่เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงส่งข้าพเจ้าให้มาก่อนหน้าพวกพี่เพื่อจะสงวนชีวิตไว้ เพราะการกันดารอาหารได้อยู่ในแผ่นดินนี้มา2 ปีนี้แล้ว และยังมีอีก5 ปีซึ่งในปีเหล่านั้นจะทำนาหรือเกี่ยวข้าวไม่ได้เลย และพระเจ้าได้ทรงส่งข้าพเจ้ามาก่อนพวกพี่เพื่อที่จะสงวนลูกหลานของพวกพี่ไว้ในแผ่นดินโลก และเพื่อช่วยชีวิตของพวกพี่ไว้โดยการช่วยให้พ้นอันใหญ่หลวง ดังนั้นบัดนี้ไม่ใช่พวกพี่ที่ได้ส่งข้าพเจ้ามาที่นี่แต่เป็นพระเจ้าและพระองค์โปรดให้ข้าพเจ้าเป็นเหมือนบิดาแก่ฟาโรห์และเป็นเจ้านายในพระราชวังทั้งสิ้นของพระองค์และเป็นผู้ครอบครองทั่วแผ่นดินอียิปต์ทั้งหมด พวกท่านจงรีบและขึ้นไปหาบิดาของข้าพเจ้าและกล่าวแก่ท่านว่าโยเซฟบุตรชายของท่านกล่าวดังนี้ว่าพระเจ้าได้ทรงโปรดให้ลูกเป็นเจ้านายเหนืออียิปต์ทั้งสิ้นขอลงมาหาลูกอย่ารีรอเลย และพ่อจะได้อาศัยอยู่ในแผ่นดินโกเชนและพ่อจะได้อยู่ใกล้ลูกทั้งตัวพ่อกับลูกทั้งหลายของพ่อและหลานๆของพ่อและฝูงแพะแกะของพ่อและฝูงวัวของพ่อและทุกสิ่งที่พ่อมีอยู่ และที่นั่นลูกจะบำรุงเลี้ยงดูพ่อด้วยว่ายังจะมีการกันดารอาหารอีก5 ปีเกรงว่าตัวพ่อและครอบครัวของพ่อและบรรดาคนที่พ่อมีอยู่จะยากจนไป และดูเถิดในตาของพวกพี่ได้เห็นและในตาของเบนยามินน้องชายของข้าพเจ้าได้เห็นว่าเป็นปากของข้าพเจ้าเองที่พูดกับพวกพี่ และพวกพี่จงเล่าให้บิดาของข้าพเจ้าฟังถึงบรรดายศศักดิ์ของข้าพเจ้า ในอียิปต์ และถึงสิ่งสารพัดที่พวกพี่ได้เห็นนั้นและพวกพี่จงรีบและพาบิดาของข้าพเจ้าลงมาที่นี่เถิด และท่านกอดคอเบนยามินน้องชายของตน และร้องไห้และเบนยามินร้องไห้บนคอของท่าน ยิ่งกว่านั้นท่านได้จูบพวกพี่น้องของตนทุกคน และร้องไห้บนพวกเขาและหลังจากนั้นพวกพี่น้องของท่านก็สนทนากับท่าน และข่าวนั้นถูกได้ยินในพระราชวังของฟาโรห์โดยกล่าวว่าพวกพี่น้องของโยเซฟได้มาแล้ว และฟาโรห์กับเหล่าข้าราชการของพระองค์ก็พากันยินดี และฟาโรห์รับสั่งกับโยเซฟว่าจงกล่าวแก่พวกพี่น้องของท่านว่า พวกเจ้าจงทำดังนี้เอาของบรรทุกสัตว์ของพวกเจ้าและไปพวกเจ้าจงไปยังแผ่นดินคานาอัน และจงพาบิดาของพวกเจ้าและครอบครัวทั้งหลายของพวกเจ้าและมาหาเรา และเราจะประทานของดีที่สุดของแผ่นดินอียิปต์ให้พวกเจ้าและพวกเจ้าจะได้รับประทานผลอันอุดมบริบูรณ์แห่งแผ่นดินนี้ บัดนี้ท่านถูกรับสั่งแล้ว พวกเจ้าจงทำดังนี้ พวกเจ้าจงเอาขบวนเกวียนหลายเล่มจากแผ่นดินอียิปต์ไปรับเด็กเล็กๆของพวกเจ้าและรับภรรยาของพวกเจ้าและจงพาบิดาของพวกเจ้าและมาเถิด อย่าเสียดายทรัพย์สมบัติของพวกเจ้าด้วย เพราะของดีที่สุดของแผ่นดินอียิปต์ทั้งสิ้นเป็นของพวกเจ้าแล้ว และบุตรเหล่านั้นของอิสราเอลก็ทำตามและโยเซฟจัดขบวนเกวียนหลายเล่มให้พวกเขาตามรับสั่งของฟาโรห์และให้เสบียงรับประทานแก่พวกเขาสำหรับระหว่างทาง แก่พวกเขาทุกคนท่านให้เสื้อผ้าสำหรับเปลี่ยนแก่แต่ละคนแต่แก่เบนยามิน ท่านให้เงิน300เหรียญกับเสื้อผ้าสำหรับเปลี่ยน5ชุด และแก่บิดาของท่านท่านฝากของต่อไปนี้ไปคือลา10ตัวบรรทุกของดีเหล่านั้น แห่งอียิปต์ และลาตัวมีอีก10ตัวบรรทุกข้าว และขนมปังและเสบียงอาหารสำหรับให้บิดาของท่าน รับประทานระหว่างทาง ดังนั้นท่านจึงส่งพวกพี่น้องของท่านไปและพวกเขาก็ออกเดินทางและท่านกล่าวแก่พวกเขาว่าจงระวังให้ดีที่พวกพี่จะไม่วิวาทกันระหว่างทาง และพวกเขาก็พากันขึ้นไปจากอียิปต์ และเข้ามาในแผ่นดินคานาอันมายังยาโคบบิดาของพวกเขา และบอกบิดาโดยกล่าวว่าโยเซฟยังมีชีวิตอยู่และเขาเป็นผู้ปกครองเหนือแผ่นดินอียิปต์ทั้งหมดและใจของยาโคบก็หมดสิ้นเรี่ยวแรงเพราะท่านไม่เชื่อพวกเขา และพวกเขาเล่าบรรดาถ้อยคำของโยเซฟ ให้บิดาฟังซึ่งโยเซฟได้กล่าวแก่พวกเขาแล้ว และเมื่อบิดาเห็นขบวนเกวียนทั้งหลายซึ่งโยเซฟได้ส่งมาเพื่อรับตนจิตใจของยาโคบบิดาของพวกเขาก็ฟื้นชื่นขึ้น และอิสราเอลกล่าวว่าอิ่มใจแล้วโยเซฟ ลูกชายของเรายังมีชีวิตอยู่เราจะไปและเห็นเขาก่อนเราตาย